สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับ วันนี้นะครับมีข่าวจะมาแจ้งให้พี่น้องได้รับทราบนะครับ เกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของเสรีไทย ผมคิดว่าณเวลานี้นะครับ พี่น้องฝากความหวังไว้กับ องค์การนี้นะครับ องค์การเสรีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชน และประชาธิปไตยนะครับ ตัวผมเองก็ได้พยายามติดตามข่าวคราวต่างๆของ ทุกท่านที่เกี่ยวข้องนะครับ แล้วก็ มีบางท่านนะครับ ซึ่งผมได้พูดคุยอยู่นะจะบ่อยกว่าท่านอื่นก็คือคุณอาคมนะครับ ซึ่งอยู่ในส่วนนี้ แล้วก็ข่าวคราวที่ ท่านสุนัยนะครับ ดร.สุนัย ได้ส่งนะครับ รวมถึงข่าวคราวของทางยุโรปอาจารย์จรัญ นะครับ อาจารย์สุรชัยนะครับ แล้วก็ท่านจารุพงษ์เนี่ย นะครับ ส่งมาทางออนไลน์เนี่ยเราก็รู้สึกเหมือนกับว่าอยู่ใกล้ชิดกันนะครับ เพราะว่าข่าวคราวสมัยนี้เนี่ยมันไปเร็วมากนะครับ ถึงกันตลอด ก็วันนี้นะครับ ผมคิดว่าเป็นข่าวที่จะต้อง แจ้งให้พี่น้องได้รับทราบ แล้วก็ถือว่าเป็นข่าวน่ายินดีนะครับ ก็คือเรื่องของ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก่อนนะครับ เป็นเรื่องของการ เปิดสาขาของไทยของเสรีไทย ที่ประเทศสวีเดนนะครับ แล้วปรากฏว่าวันนี้ขณะที่กำลังพูดอยู่เนี่ยนะครับ ที่ยุโรปนั้นนะครับ มีข่าวแจ้งเข้ามาแล้วนะครับ ท่านจารุพงศ์นะครับ เลขาเสรีไทยร่วมประชุมก่อตั้ง เสรีไทยเดนมาร์กนะครับ นี่เป็นการประชุมกันเลยนะครับ ข่าวแจ้งมาว่านะครับ เวลาประมาณ 16 นาฬิกาวันที่ 30 สิงหาคม ซึ่งผ่านไปแล้วนะครับ ที่ เดนมาร์กเนี่ย ที่โคเปนเฮเกนนะครับ มีคนไทยในเดนมาร์กรวมตัวกันตั้งองค์การเสรีไทยเดนมาร์กขึ้นนะครับ โดย นายจารุพงษ์เรืองสุวรรณเลขาธิการองค์การเสรีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชนและประชาธิปไตยได้ร่วมเสวนา และก่อตั้งองค์การเสรีไทยเดนมาร์กกับพี่น้องคนไทย นะครับ ซึ่งก็เป็นแนวทางในการขับเคลื่อนที่นายจารุพงษ์เรียกร้องให้คนไทยผู้รักประชาธิปไตยทั่วโลกร่วมกันจัดตั้งองค์กรของตนเองขึ้นในแต่ละประเทศในแต่ละเมืองตามความพร้อมของแต่ละพื้นที่ภายใต้ชื่อใดๆก็ได้แล้วประสานงานเชื่อมโยงกันเป็นเครือข่ายเดียวกันนะครับ ต่อสู้เพื่อก่อตั้ง นะครับระบอบประชาธิปไตยของประชาชนด้วยสันติวิธีให้เกิดอย่างมั่นคงในประเทศไทยด้วยรูปการต่างๆให้จงได้นะครับ นี่ก็เป็นข่าวจากกอท.ของเสรีไทยนะครับ ส่ง นะครับทางไลน์ส่งทางโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆ นะครับ ก็ถือโอกาสประชาสัมพันธ์ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เกิดขึ้นวันพรุ่งนี้นะครับ ก็จริงๆก็คือวันนี้ของประเทศไทยนะครับ วันที่ 31 สิงหาคม 2557 นะครับ เสรีไทย เดินสายเปิดตัวแล้วครับ สาขาลอสแอนเจลิสครับ มีพี่น้องไทยกลุ่มหนึ่งนะครับ ซึ่ง ก็มีจิตวิญญาณการต่อสู้ที่ไม่ธรรมดานะครับกลุ่มเล็กๆนะครับไม่ใหญ่มากแต่ว่าได้รวมเนื้อรวมตัวกันแล้วก็เข้มแข็งอยู่แล้วก็น่าจะมีพี่น้องอยู่ไม่น้อยเหมือนกันนะครับในแต่ละครั้ง เวลาจัดงานเนี่ยผมเองนะครับ ก็ได้รับเกียรติให้นะครับช่วย ในเรื่องของการ ถ่ายทอดนะครับ ผ่านมหาวิทยาลัยประชาชนก็จะยินดีนะครับคือจริงๆมหาวิทยาลัยประชาชนเป็นพื้นที่ของ ประชาชนของพี่น้องทุกหมู่ทุกเหล่านะครับของเสียงที่รักประชาธิปไตย นะครับก็ เรียกร้องมาเราก็ยินดีจะตอบสนองนะครับแล้ววันพรุ่งนี้เนี่ย วันอาทิตย์ของที่อเมริกานะครับ เวลาประมาณ 1 ทุ่มตรงเป็นต้นไปหรือประมาณ 9 นาฬิกาตอนเช้าของประเทศไทยนะครับเสรีไทยลอสแอนเจลิสนะครับเปิดตัว นะครับยืนยันหลักการสนับสนุนองค์การเสรีไทยกลางนะครับแล้ว ก็จะมีตัวแทนของเสรีไทยนะครับสกายเข้ามาจากนะจุดไม่ทราบว่าจะมาจากไหนนะครับในนี้ แต่ว่ามีตัวแทนเสรีไทยเข้าไปพูดคุยด้วยแน่นอนนะครับ ก็ พี่น้องก็ติดตามรับชมได้ทาง ภาคีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชนโทษทีนะมหาวิทยาลัยประชาชนนะครับ เวลานี้เนี่ยเรื่องข่าวสารบ้านเมืองนะครับไหนๆก็มาเจอกันแล้วก็ นะครับแจ้งข่าวนิดหนึ่งว่าทั้งทหารตำรวจนะครับพรึบที่สวนจตุจักรนะครับนี่พี่น้องเพิ่งส่งข่าวเข้ามานะครับ ญาติผู้เสียชีวิตไปรวมตัวกันที่นั่นแล้วจะเริ่ม เดินสายนะครับ ไปหลายที่ที่มีพี่น้องเสียชีวิตนะครับก็ปรากฏว่าตอนนี้นะครับตำรวจเข้า คุมตัวคุณพยาวอากาฮาแล้วก็ลูกชายนะครับ แล้วก็รวมถึงน้อง คุณพ่อของ น้องท่านหนึ่งนะครับน้องผมจำชื่อไม่ได้แล้วนะครับ ที่เสียชีวิตไปนะครับ ก็ได้แจกใบปลิวแล้วก็โดนตำรวจเนี่ย รวบตัวไปนะครับนี่ก็เผด็จการนะครับ <laughs> มันสำแดงชัดเจนนะครับผมก็เลยบอกพี่น้องไปว่า ยังไงก็แล้วแต่เนี่ย ถ้านะใบปลิวนั้นมีข้อความอย่างไรนะครับส่งมาด้วยนะครับ วันนี้แม้กระทั่งเสียงของญาติที่เขาเสีย นะเสีย นะโอ้นี่บิดาของน้องเชอนะครับซึ่งเราเคยได้พูดคุยออกรายการนะครับ ก็โดนจับไปแล้วนะครับที่ กรุงเทพนะครับสน.บางซื่อนำไปสอบสวนนะครับอยากทราบจังเลยว่าใบปลิวนั้นมีอะไรนะครับ กิจกรรมดังกล่าวนี่กะว่าจะไปที่สถานีรถไฟฟ้าจตุจักรนะครับแล้วก็อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิสกายวอล์กแยกปทุมวันและก็นาวัดปทุมวนารามที่น้องเกตนะครับได้เสียชีวิตนะครับ แล้วก็รวมทั้งพี่น้องอีกหลายท่าน นี่ขนาดว่าญาติผู้เสียชีวิตนะครับเขามาเรียกร้องความยุติธรรม นะครับก็ปิดกั้นเขาเนี่ยคือระบอบเผด็จการที่แท้จริงครับวันนี้ อ้างว่าทำเพื่อชาตินะครับแต่ว่าไปละเมิดสิทธิมนุษยชนของพี่น้องประชาชนกันเหลือเกินนะครับ ก็นี่ วันนี้ก็คงหวานอมกลมกลืนนะสำหรับพี่น้อง นะครับถ้าเราไม่ นะยึดอำนาจคืนมาเป็นของประชาชนก็จำเป็นต้องรับเคราะห์รับกรรมอย่างนี้แหละครับเผด็จการเขาก็ต้องทำอย่างนี้ วันนี้นะครับต้องคิดการแล้วเราว่า เราจะก้าวพ้นจากสังคมอย่างนี้นะครับได้อย่างไร นะครับ ใครมี ข้อความในใบปลิวของ พ่อน้องเชอนะครับคุณพันศักดิ์ศรีเทพนะครับกรุณาส่งมาที่ Facebook ของผมก็ได้นะครับหรือว่าทางอีเมลนะถ้าท่านที่อยู่ในแวดวงเดียวกันก็น่าจะรู้นะครับว่าผมสามารถจะติดต่อได้หลายทิศหลายทางนะครับก็ส่งข่าวมาด้วยก็แล้วกันนะครับ ตอนนี้นะครับพี่น้องที่เข้าร่วมกับภาคีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชนเนี่ยนะครับเยอะนะครับมีพี่น้องเข้ามาเนี่ยอย่างน้อยวันหนึ่งก็หลายสิบนะครับ ก็แจ้งพี่น้องไปว่า เราต้องช่วยกันนะครับเก็บข้อมูลแล้วก็รวบรวมข้อมูลรายงานเกี่ยวกับการละเมิดสิทธิมนุษยชนต่างๆนะครับเราจำเป็นต้องมีข้อมูลเยอะแยะนะครับ แล้วตอนนี้ทางภาคีเองเนี่ยก็มีพันธกิจที่ได้สัญญากับพี่น้องไว้หลายเรื่อง นะครับโดยเฉพาะเรื่องของ การฟ้องร้องหรือว่าการ ร้องเรียนนะครับในกรณีที่มีการละเมิดสิทธิมนุษยชน โดยมีข้อมูลที่เกี่ยวกับ เฉพาะรายนะครับที่มีการละเมิด แล้วก็เป้าหมายใหญ่นะครับอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับ เรากำลังพูดคุย กันถึงความเป็นไปได้ ในการฟ้องกษัตริย์ภูมิพล และเครือข่ายนะครับต่อ เวทีโลกนะครับ อาจจะต้องเป็นการล็อบบี้ไปที่ศาลอาญาระหว่างประเทศหรือว่าถ้ามีเวทีอื่นซึ่งเราสามารถจะไปฟ้องร้องได้หรืออย่างน้อยก็เป็นการเคลื่อนไหวในเชิงการเก็บข้อมูลเพื่อเตรียมให้หน่วยงานอื่นซึ่งเขาสามารถจะฟ้องร้องได้ นะครับเป็นกรณีพิเศษเช่น นะครับ ทางด้าน UN นะครับแล้วก็ทางด้าน prosecutor ของ ICC เองซึ่งมันเป็นช่องทางหนึ่งซึ่งเราได้รับการยืนยันจากคุณบริจิตนะครับซึ่งได้คุยกันเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับเธอก็บอกว่า เนื่องจากประเทศไทยไม่ได้ลงสัตยาบันแล้วก็ไม่ได้รับเป็นกรณีพิเศษเนี่ยซึ่งตอนนี้คงจะหวังยาก ช่องทางเดียวที่เหลืออยู่ก็คือการไปล็อบบี้นะครับ UN Security แล้วก็ทางด้าน ICC นะครับซึ่งเราก็ต้องเตรียมข้อมูลกันมากมายพี่น้องรอฟังนะครับอันนี้จะต้องเป็นการตัดสินใจกันในกลุ่มนะกรรมการบริหารแล้วก็ผ่านไปให้ทางบอร์ดอำนวยการนะช่วยกันกลั่นกรองแล้วเราก็จะออกมาเป็นนโยบายให้พี่น้องได้ช่วยกันช่วยเหลือกันแต่ตอนนี้เนี่ยเรื่องการ ส่งข้อมูลต่างๆมานะครับถ้ามีการละเมิดใดๆเนี่ยพี่น้องนะครับกรุณานะครับช่วยกันนะครับส่ง ข่าวนะครับส่งข้อมูลนะครับมาที่ภาคีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชนถ้าต้องการให้ช่วยเป็นกรณีใดเป็นพิเศษในเรื่องใดเป็นพิเศษก็ได้ส่งมานะครับพวกเรายินดีที่จะ ช่วยเหลือเท่าที่จะสามารถกระทำได้นะครับ ก็คงจะ ฝากกันไว้แค่นี้สำหรับวันนี้นะครับ ในส่วนของเมืองไทยนะครับเรื่องของการโยกย้ายทหารเรื่องของการตั้งรัฐมนตรีต่างๆเนี่ยเป็นเรื่องขั้วอำนาจเป็นเรื่องของการชิง นะครับ ชิงอำนาจกันแบ่งปันอำนาจกันนะครับซึ่งวันนี้นะครับมีหลายเรื่องที่น่าจับตานะครับในเรื่องของทหารเองนะครับวันนี้ก็น่าจะเป็นการประลองกำลังกัน นะครับฝ่ายอำมาตย์นะครับซึ่ง ก็จะครับถ้าเราพูดเรื่องอำมาตย์ก็คือคนที่รับใช้เจ้านะครับ แล้วก็จริงๆพวกนี้เนี่ยก็ฝังตัวอยู่มานาน ทีนี้มันก็มีอำมาตย์เก่าอำมาตย์ใหม่นะครับ อยู่ในกองทัพก็มีอยู่นอกกองทัพก็มีวันนี้ก็น่าจะประลองกำลังแย่งชิงผลประโยชน์กันนะครับคดีความต่างๆที่มันเกิดขึ้นวีระเข้าคุกไป2วันแล้วออกมาเนี่ย เราก็ต้องจับตาดูว่าวีระซึ่งเป็นคนของสาย เปรมมาก่อนนะครับอยู่ทางฝั่งสันติอโศกเนี่ย พอออกขึ้นมาปุ๊บก็วันนี้ก็บอกว่าขอให้ประยุทธ์เนี่ยใช้ นะอำนาจเต็มที่เอาแบบจีนไปเลยมีอำนาจแล้วก็จัดการให้เต็มที่นะครับอย่าให้เสียของว่างั้น นะครับแต่ขณะเดียวกันในส่วนของฝั่งปฏิรูปพลังงานนั้นก็ ดูเหมือนว่าผมคิดว่ามันไม่ได้เป็นส่วนที่ทางอำมาตย์นะครับชุดเก่าเนี่ย ซึ่งได้ผลประโยชน์เต็มๆรวมทั้งสถาบันกษัตริย์เนี่ยเขานะสามารถจะมองตารู้ใจกันเพราะมีอยู่หลายต่อหลายครั้งนั้นคนกลุ่มนี้นะครับ ถึงแม้จะอ้างว่าโยงไปถึงทักษิณแต่จริงๆเราก็รู้กันอยู่ว่าปตท.นั้นประโยชน์ส่วนใหญ่ไม่ได้อยู่ที่ตระกูลชินวัตรซึ่งดูแล้วมันมีหุ้นเท่าไหร่ครับ มันน้อยมากนะครับไม่ถึง 1% มั้งครับ 0.22 อะไรเนี่ยนะ ผมจำไม่ได้แต่ว่าน้อยมากๆนะครับมันน้อยมากๆแต่ว่าส่วนจะไปได้ผลประโยชน์นะทางตรงทางอ้อมอย่างไรอย่างอื่นนั้นต่อให้ได้จริงก็คง ไม่สามารถจะเทียบได้กับนะครับ กองทุนวายุภักษ์กองทุนเดี๋ยวผมก็ลืมมาแล้วไม่พูดนานแล้วนะกองทุน ไม่ใช่วายุภักษ์นะครับเป็นอีกกองทุนหนึ่ง นะครับซึ่งมี หุ้นอยู่นะครับเป็น2กองทุนใหญ่ๆแล้วก็รวมกันแล้วเนี่ยอย่างน้อย 10% 12% ขึ้นนะครับ แล้วเราไม่รู้ว่ายังแฝงรูปแฝงร่างอยู่ในส่วนอื่นด้วยอะไรด้วยเนี่ยเพราะนั้นเนี่ยเรื่องของการนะ ออกมาสู้เรื่องพลังงานเนี่ยมันก็เป็นเรื่องซับซ้อนเหมือนกันนะครับ บางคนก็บอกว่านี่กลุ่มนี้จริงๆแล้วเนี่ยก็บางกลุ่มก็เป็นการเคลื่อนไหว โดยที่ต้องการจะ ช่วยให้จีนนั้นเข้ามามีอำนาจนะครับในการสัมปทานชุดใหม่ แทนที่สหรัฐอเมริกานะครับบางคนก็นะมองว่ามันมีคนบางกลุ่มซึ่งเขามีอุดมการณ์จริงๆนะครับต่อสู้เพื่อเรียกร้องให้เกิดความเป็นธรรมในการใช้ทรัพยากรของประเทศชาตินะครับมีความโปร่งใส นะครับ มีการใช้อำนาจเพื่อผลประโยชน์ของประชาชนอย่างแท้จริงซึ่งก็คงมีพลังบริสุทธิ์ตรงนั้นส่วนเสื้อแดงนะครับก็ มองด้วยความรู้สึกนะครับ ไม่ค่อยจะไว้ใจเท่าไหร่นะครับก็ยังไม่ออกมาในเรื่องของพลังงานซึ่งมันมีความซับซ้อนจริงๆพี่น้อง ข้อคิดตรงนี้ก็คือว่าพี่น้องเนี่ย นะครับจริงถึงที่สุดแล้วเนี่ย ประชาชนจะต้องล้มอำนาจพวกนี้ทั้งหมด อำมาตย์ไม่ว่าอำมาตย์เก่าอำมาตย์ใหม่นะครับทุนเก่าทุนใหม่ นะครับ ถ้าไม่เอาหลักการประชาธิปไตยซึ่งวันนี้เราก็รู้ว่าฝ่ายไหนไม่เอาประชาธิปไตยบ้างนะครับ เราก็นะครับจะต้องไม่หลงกล แล้ววันนี้ต่อให้ประยุทธ์นั้นถูกปฏิวัติซ้อนหรือรัฐประหารซ้อนเนี่ยนะครับอย่าไปใช้ปฏิวัติเลย ซึ่งมีความเป็นไปได้สูงเนี่ย ก็ไม่ได้แปลว่าตัวที่ล้ม นะครับ ประยุทธ์ลงไปเนี่ยจะเป็นตัวแทนประชาธิปไตยหรือเป็นผู้ที่ฝากความหวัง เราฝากความหวังไว้ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเราจะต้อง ยืนยันในหลักการว่ากระบวนการใดๆที่ไม่เป็นประชาธิปไตยต่อให้ปฏิวัติครั้งที่แล้วปฏิวัติซ้อนอีกหรือว่ารัฐประหารซ้อนอีกเนี่ย เราก็ไม่ยอมรับเพราะมันไม่ชอบธรรมวันนี้ไอ้พวกที่ก่อการทั้งหมดเป็นกบฏทั้งหมดแล้วประชาชนเราจะต้องวันนี้อย่าอยู่นิ่งนะครับรวมเนื้อรวมตัวกันจัดตั้งเป็นเครือข่ายแล้วพูดคุยกันว่าเราไม่เอาใครพวกนี้เรารู้อยู่แล้วมันเป็นโจรนะครับ เดี๋ยวเสรีไทยวันนี้นะครับที่รายงานข่าวไปก็เห็นว่าเขากำลังเคลื่อนที่เต็มที่และผมเชื่อว่าเดี๋ยวเนี่ยการเคลื่อนไหวในระดับใหญ่ๆนะครับพบปะผู้นำระดับโลกมันจะต้องเกิดขึ้นนะครับเชื่อว่าเดาไว้ไม่ผิดนะครับแล้วก็น่าจะเกิดขึ้นในไม่ช้านี้นะครับดีไม่ดีเดือนหน้าอาจจะได้ข่าวอะไรที่ นะครับสำคัญสำคัญแล้วได้เห็นการเคลื่อนที่เคลื่อนไหวของ นะครับแกนนำระดับต่างๆแล้วผมก็เชื่อว่าวันนี้เขาน่าจะมีการพูดคุยกันในระดับหลากทวีปแล้วก็จะเริ่มสานเครือข่ายกัน นะครับคิดแล้วก็นะครับ หนาวแทนฝั่งนะพวกเผด็จการนะครับ ทุกวันที่เขานะต้องทะเลาะวิวาทกันทำงานหนักขึ้นแล้วก็จะต้องมีเรื่อง นะที่ต้องปวดหัวอยู่หลายเรื่องเนี่ย ประชาชน นะครับซึ่งอยู่กับความชอบธรรมก็จะเติบโตขึ้นทุกวัน นะครับ พรกฉุกเฉินนะครับก็คงจะใช้ได้กฎอัยการศึกนะครับก็คงจะใช้ได้แค่ ไปอีกระยะเวลาหนึ่งหลังจากนั้นเนี่ยก็คง ทนไม่ได้ก็ต้องเริ่มคลายเกลียวโดยเฉพาะในจังหวัดที่ นะเป็นแถบท่องเที่ยว นะครับและเมื่อต้องคลายในเรื่องของมาตรการเรื่องความมั่นคงปลอดภัยเนี่ยคนเสื้อแดงนะครับและพี่น้องประชาชนที่ทนไม่ได้แล้วกับการคงอยู่ของเผด็จการก็จะลุกขึ้นมาเพียงแต่วันนี้พี่น้องจะต้องใจเย็นๆดูนะครับอย่าลุกขึ้นมาแล้วก็เป็นเครื่องมือเขาล้มประยุทธ์ไปแต่ว่าปรากฏว่าเจอตัวใหม่เข้ามาแล้วก็ไม่ได้ประชาธิปไตยเนี่ยไม่คุ้ม นะครับพี่น้องเราสานเครือข่ายรอจังหวะกันไว้เถอะครับอย่าอยู่นิ่งนะครับสานเครือข่ายรวมตัวรวมพลกันให้พร้อมทั้งในประเทศนอกประเทศเดี๋ยวนะครับเสรีไทยขยับนะเป็น แก่นเป็นสารมากขึ้นแล้วก็มีน้ำหนักในเชิงต่างประเทศมากขึ้นเดี๋ยวในประเทศรอบๆประเทศไทยนะครับมันจะรวมตัวกันขึ้นมา แล้ววันนั้นนะครับเป้าหมายเราไม่ใช่แค่ล้มประยุทธ์ไม่ใช่แค่ล้ม ครับขบวนการเผด็จการแต่จะต้องเป็นการ นะครับล้ม ระบอบการปกครอง ที่มันเป็นเผด็จการนะครับที่มันเป็นเผด็จการ แล้วเรียกคืนส่วนที่เป็นประชาธิปไตยและสร้างประชาธิปไตยให้มีองค์ประกอบครบตาม มาตรฐานสากลนะครับ แล้วก็นำประเทศไปข้างหน้าโดยที่ประชาชนเป็นใหญ่เหนือสิ่งอื่นใดทั้งหมดนะครับอันนี้ก็ จริงๆเอาข่าวมารายงานนิดหน่อยแต่ว่าพูดไปพูดมาก็ยาวนะครับ เป็นเวลาเกือบ น่าจะครึ่งชั่วโมงได้หรือเปล่านะครับเนี่ยอ๋อ นะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามนะพี่น้องนะแล้วก็เดี๋ยวช่วงนี้น่าจะมีข่าว นะอะไรเพิ่มเติมมากมายนะครับแล้วก็จะพยายามเอาข่าวมายำหรือว่านำเสนอให้พี่น้องได้นะ เอาไปคิดกันต่อนะทำนองชวนคิดชวนคุยนะครับแต่อย่าคิดอย่าคุยอย่างเดียวนะครับพี่น้องทำอะไรได้ต้องทำนะครับเพื่อนๆรอบข้างนะครับ เริ่มรวมเนื้อรวมตัวกันเอาไว้นะครับพูดคุยกันเอาไว้ ไม่จำเป็นต้องให้ใครรู้ยังไม่ต้องแสดงตัวก็ได้ครับแต่ขอให้รวมตัวกันเอาไว้จังหวัดของท่านต้องเป็นของท่านนะครับ ทหารมีปืนแต่เขาจะยิงประชาชนไม่ได้หรอกถ้าวันที่พี่น้องลุกขึ้นมาพร้อมกันนะครับ ก็ฝากความหวังไว้กับพี่น้องนะครับ แล้วเราจะพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ